สวัสดีค่ะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ วันนี้มาหน้าล้นๆนะคะ ก็จะบอกว่าสามอาทิตย์กับการ holiday ที่เมืองไทยก็ได้จบลงแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือคืนนี้ละค่ะที่เราจะเดินทางกลับนะคะ จากกรุงเทพไปยังเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาร่วมเดินทางไปพร้อมพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่า สามสัปดาห์ที่อยู่ที่เมืองไทยจะบอกว่ามันมีอะไรที่แบบเฮ้ยจะร้องพูดแล้วจะร้องเห็นไหมคือแบบ มันไม่ได้มานานใช่ปะเราก็เออคิดถึงเพื่อนก็ยังเที่ยวไม่เต็มที่แต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาใหม่ปีหน้านะคะ ขอกลับไปปั๊ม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 เงินก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรีวิวนะคะ การเดินทางจาก อ่ากรุงเทพนะคะ เราเดินทางโดยสายการบิน Swiss Airlines อีกแล้วนะคะคราวนี้เราเดินทางประจำเพราะว่าเราก็เป็นแบบว่าสามีเป็นแบบว่า อ่า member นะคะ ก็จะได้อัปเกรดที่นั่งอยู่บ่อยๆเนาะก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนอ่าทุกๆคนนะคะดูนะคะเนาะในการบริการนะคะ เราบินจากที่กรุงเทพนะคะ เที่ยงคืนนะคะ ไปถึงที่เมืองซูริกนะคะ ตอนเช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงนะคะ ก็มาร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะทุกคน
Go back Thailand เออ go back Thailand Teddy bear go back Switzerland คิวเยอะมากค่ะทุกคน คิวเยอะมากทุกคน ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ที่เมืองไทย ภายใน เมื่อก่อนจะเป็นคิง เป็นร้านของขายของปะ พวกดิวตี้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือแบบ ปิด renovate ใหม่หมดเลยค่ะทุกคน เปิดอยู่แค่ไม่กี่ร้านเอง ตอนนี้กำลังมาซื้อของฝากให้ตัวเองอยู่ค่ะ เธอฉันสูนมากเธอ ฉันหาแล้วไม่เจอ แล้วก็ไม่มีป้ายติดบอกเธอ ฉันเดินหาเป็นครึ่งชั่วโมง เพราะปกติเขาจะแบบ มีแบบ ทุกๆมุมทุกๆซอกทุกๆมุม ตอนนี้เขาปิดไง อาหารก็มีไม่ค่อยเยอะ ตอนเย็นด้วยมั้ง ตอนเช้าอาจจะเยอะ ศูนย์ค่ะ เดี๋ยวตามไปเจอกันบนเครื่องนะคะ
ปกติเขาจะมีอาหารเยอะอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนู้นใช่ไหม ปกติตอนเช้านะคะ เขาก็จะมี อ่า พนักงานนะคะทำอาหารให้แบบว่าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนเย็น ก็คงไม่น่าจะมีอะเนาะ เพราะคนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็กับข้าวปกติตรงบาร์ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่เห็นเป็นไฟไฟอยู่ เขาก็จะมีแบบผักผลไม้สลัดขนมเยอะมากเลยนะคะ วันนี้แบบหลงเหลงมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยเดินทางเยอะนะคะ เขาก็เลยแบบว่า อ่าไม่เอาของมาเติมเยอะ เพราะว่าถ้ากินกินไม่หมดมันก็ต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ ขอให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงครอบครัว คิดถึงเมืองไทยนะคะ แต่กลับไปปั๊มตังก่อนค่ะทุกคน
ตอนนี้เลทนะคะ เราจะเป็นสี่คนสุดท้ายในการขึ้นเครื่องค่ะทุกคน Oh my god เธอตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันสายนะ แต่ไม่ใช่นะคะ โอ้ หลอกให้กูเล่นมาตั้งแต่เล่าคุณสู ผัวฉันก็หิวของด้วยค่ะ
Zwölf A, jawohl.
First เฮ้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  เฮ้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  Hello. Hello. I sit inside. ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลัง อ่าย้ายอ่าเดินไปที่นั่งของตัวเองนะคะ คิดว่าไฟน่าจะเต็มนะคะทุกคน คนเดินทางกลับเยอะมากเลยเนาะ ของเราก็จะเป็นที่นั่งคู่นะคะ นั่งคู่กับสามีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธรรมเนียมของการนั่ง Business หรือว่า First Class นะคะทุกคน ก็เขาจะมีเครื่องดื่มต้อนรับให้นะคะ ก็จะเป็นแชมเปญนะคะหนึ่งแก้วนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องนะคะจังหวะนี้ที่เราสามารถดึงมาสลงได้เพราะว่าเราจะดื่มค่ะทุกคนเชียร์ค่ะ ไม่เคยผิดหวังกับการเดินทางกับสายการบิน Swiss Airlines ค่ะ อืม เดี๋ยวต่อไปเรามาคอยดูเมนูอาหารกันนะคะว่าวันนี้เขาจะมีอะไรให้เราเลือกทานบ้าง แล้วก็มีไวน์ตัวไหนให้เราดื่มบ้างนะคะทุกคน บนเครื่องแล้วนะคะ หลังจากที่ไปนั่ง อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่งคอยใน ในเล้าของการบินไทยใช่ไหม ก็นั่งไปได้ประมาณ สามสิบ นาทีก็มีพนักงานสายการบินนะคะ ไปเรียกแบบว่า โอ๊ยเนี่ยเขาจะ boarding แล้วนะอะไรเงี้ย เราก็รีบวิ่งตาแหกมาเลยค่ะพี่น้อง แบบวิ่งจากอีกปีกฝั่งนึงมาอีกปีกฝั่งนึงอ่ะ เออ คิดดูสิ แล้วก็พอมาถึง ไอเราก็คิดว่าเราจะเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นเครื่องเปล่าค่ะ ยังไม่มีใครขึ้นเครื่องเลยสักคน วิ่งหีแหกอะค่ะทุกคน ใส่รองเท้าส้นสูงเลยนะดิฉันอะ ส้นสึกหรอไปหมดแล้วมั้งเนี่ย Thank you so much. ตอนนี้เขาก็จะมีเมนูมาให้นะคะ อันนี้เป็น breakfast นะคะ เราต้องกรอกลงไปนะคะว่าเราจะกินอะไรสำหรับเป็นเมนูตอนเช้านะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นไอ้นี้มา แล้วก็มีปากกามาให้หนึ่งแท่ง แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กนะคะ ว่าจะกินอะไร ในส่วนของเมนูอาหารนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็น อ่า เป็น Parma ham นะคะ อันนี้เป็น อ่า appetizer นะคะ แล้วก็จะมี salmon roll นะคะ ในเขาเราสั่งเป็นของ salmon roll แฟนน่าจะสั่งเป็น Parma ham นะคะ แล้วก็ main course นะคะ เราสั่งเป็น อ่า beef tenderloin นะคะ แล้วก็ อ่า พวก dessert เดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟเองนะคะ อันนี้นะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นอันที่สองเป็นของ main course นะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นอกไก่เสิร์ฟกับมอสซาเรลล่าอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยนะสำหรับคนที่ vegetarian นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ไวน์นะคะ ไวน์เดี๋ยวให้สามีเป็นคนเลือก เขาก็จะมีพวกเบียร์ พวก soft drink ต่างๆนะคะ ให้นะ พวกโค้ก พวกน้ำ พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พวกกาแฟ กาแฟกาแฟนะคะ ไวน์อยู่ไหน ไวน์ฉันอยู่ไหน ไวน์ฉันอยู่ไหนทุกคน อ่ะ รู้สึกวุ่นวายมาก วุ่นวายกับตัวเอง ไวน์ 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 หน้านี้นะคะ เขาก็จะมีมาเป็นเล่มให้แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เมนูไวน์ พวกไวน์ พวกแชมเปญนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ red wine ไวน์แดงนะคะ มีอยู่ไม่กี่ตัว อันนี้ก็จะเป็นแชมเปญกับไวน์ขาวค่ะ ในในช่วงโควิดนะคะ เขาจะไม่มี duty free ขายให้บนเครื่องนะคะทุกคน ก็จะมีแต่คู่มือการใช้งานเนาะ แล้วก็ อ่า business class นะคะ เขาก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ให้เนาะหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกชุดหูฟังนะคะ แล้วก็เขาจะมีกล่องอันนี้ให้นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นพวกที่ปิดตานะคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ถุงเท้าสีแดงน่ารักมาก เนาะ อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเปิดดูก่อน อันนี้เป็นที่อุดหูนะคะทุกคน นี่ที่อุดหูจ้า เลิศสำหรับใครที่แบบว่าอยากนอนหลับยาวๆนะจ๊ะ อ่าฮะ กล่องเขาแบบดีมาก นี่ ในส่วนของอาหารเช้านะคะ เขาก็จะมีแบบว่าให้ติ๊กนะคะว่า จะให้ปลุกไหมตอนเช้านะคะ หรือว่าให้ไม่ให้ปลุกเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันบนอากาศค่ะ อ่า เห็นบอกว่ากัปตันบอกว่าวันเที่ยวบินนี้อาจจะบินยาวหน่อยนะ เกิน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าลมนะคะ เราบินต้านลม บินทวนลม <laughs> บินทวนลมนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนอากาศเลยค่ะ อย่างที่เคยรีวิวมาก่อนหน้านี้นะคะ ชั้นธุรกิจนะคะ เขาก็จะที่นั่งอาจก็จะกว้างขวาง ที่นั่งที่นั่งก็สามารถปรับเป็นที่นอนได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีหมอนให้หนึ่งใบ ผ้าห่มหนึ่งพื้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอเครื่อง take off แล้วก็เรากินอาหารกันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานอนพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนเดินทางกลับเมืองซูริกด้วยกันค่ะ
Darauf aufmerksam, dass das Tragen einer Schutzmaske, die Mund und Nase bedeckt, während Ihres gesamten Aufenthaltes an Bord Pflicht ist. Diese Maskenpflicht besteht auch für geimpfte Reisende, ausgeworfen werden sollten. Danke.
Bye bye Thailand. Oh, thank you. Thank you.
Can I try? ถ้าจะเปิดไฟข้างบนใช่ไหม เขาก็จะมีปุ่มให้นะคะ น่าเหี้ยมาก นี่นะคะ ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน มันจะมีแบบเนี่ย แผงตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้ปรับแบบพวกเก้าอี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบเป็นแผงปุ่มปรับเอนได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบรีโมทนะคะ ดึงออกมาได้ นี่ ออกมาได้ ถือได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับแบบอ่านหนังสือแบบไม่ต้องเปิดไฟข้างบนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟตรงนี้ให้ก็กดตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นไฟตรงนี้เนี่ย เพิ่มระดับได้ปิดนะก่อนนอนอะไรประมาณนี้นะคะ มาแล้วนะคะดินเนอร์ของเรานะคะ อันนี้เป็น starter นะคะ เป็นแซลมอนนะคะ ห่อด้วยอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็มีเป็น beef fillet steak นะคะ แล้วก็เป็นพวกชีสนะคะให้ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะทุกคน น่ารักหยุ่มหยิมมากนะคะ กินกับอะไร อันนี้ก็จะเป็นเกลือพริกไทยนะคะ นี่ ขนมปังกับเนย อืมหน้าตาแบบง่วงนอนแล้ว ตอนนี้ก็กินข้าวดินเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าทริปนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์จะดื่มเลยนะคะ เพราะว่าตลอดทั้งทริปสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเราดื่มทุกวันเลย เออ วันนี้ก็เลยแค่กินเฉยๆ ปกติไวน์นี่สั่งแล้วสั่งอีก ตอนนี้ไวน์แก้วเดียวดิฉันยังไม่หมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็กินไปแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะนอนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ จะบอกว่าเหนื่อย <laughs> นะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน เจอกันที่ซูริกนะคะ เอ้ย เจอกันตอนอาหารเช้านะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะ ทุกๆคนตื่นแล้วนะ จะบอกว่าเป็นการนอนหลับที่โอเคมาก แต่ว่ามันก็มีแบบช่วงจังหวะที่แบบ เครื่องมันสั่นอะเนาะ เออ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็ยังมืดอยู่นะคะ ถ้าบ้านเราก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าแล้วนะคะ ที่นี่ก็ประมาณตีสี่อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูอาหารเช้ากันค่ะ มาแล้วนะคะ อาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะมีที่เราเลือกไว้นะคะ เมื่อตอนเช้า อ่า ตอนที่เราขึ้นเครื่องนะคะ นี่ ก็จะมีอะไรนะ เอ่อ เป็น English breakfast นะคะ แล้วก็ชา แล้วก็เป็นครัวซองนะคะ แง่ลูก อืม จะบอกว่า อืม รอบนี้อาหารไม่ค่อยโอเคอะ เออ มัน มันไม่โอเคเลยอะ <sighs> ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้ว เบรกฟาสต์อิ่มแล้วนะคะ เราไม่ค่อยโอเคกับอาหารเช้าเท่าไหร่ หรือว่ากับอาหารใน ในการบริการเที่ยวบินนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแตกต่างจาก อ่า เที่ยวบินก่อนๆที่เราบินมานะคะ ก็คือมันอาจจะด้วยแบบ อ่า โควิดด้วยมั้ง เขาก็เลยแบบทำให้มันออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ถามว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ เต็มสิบให้ห้าค่ะทุกคน แบบไม่ ไม่โอเคอ่ะ เออ English breakfast มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ป้า ไข่ตุ๋นใส่ผักอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มากับ อ่า ซอสมะเขือเทศ แต่ว่าเป็น อ่า ไม่ใช่แบบเป็น ketchup นะ เป็นมะเขือเทศแล้วเขาปั่นๆใช่ไหม แค่นั้นเอง แล้วก็ไส้กรอกหนึ่งดุ้นนะคะทุกคน เออ เนาะ ก็ เออ มันก็แบบ มัน มันไม่ใช่ปะวะ เออ แล้วคิดดูขนาดของเราได้อย่างงี้ แล้วคนที่นั่งแบบชั้นธรรมดา เขาจะกินแบบไหนอะ เออ เข้าใจปะ ตอนนี้ก็ถึง ซูริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เราลงมาเขาก็จะมี เจ้าหน้าที่มายืนตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ บัตรอยู่หน้าเครื่องเลยนะ แต่เขาไม่ได้ทำบ่อยๆนะ นานๆทีจะเจอ นี่ครั้งแรกเลยนะคะที่เจอ เดี๋ยวจะไปรับกระเป๋าค่ะ แล้วก็กลับบ้านกัน ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงเมืองซูริกอย่างปลอดภัยแล้วนะคะทุกคน อากาศเย็นมาก ตอนนี้น่าจะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ เฮ้ยยังมืดอยู่เลยดูเธอ เจ็ดโมงเช้านะเนี่ย แล้วเจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย